เป็นไงบ้าง ส่งมันบ่พี่น้อง
อืม
อ่า ส่งมันไหม เนาะของแม่เพชรครับผม อ่า เข้าเต็มเต็ม ทั้งบนทั้งล่าง ถือว่าส่งมาแล้วเด้มือเขาพรรษาพอดีเนาะแม่
จ้า
อ่า มาเมื่อนั้นมาเขาทำบุญเขาพรรษา
สาเพิ่น
ค่ะ
อ่า แม่ก็ก็เลยว่าว่าแม่มีที่เด็ดฝากไว้สั่นเด้อพี่น้อง
อืม
อ่า
สูตรเดือนนี้ดีมันว่า
อ่าก็เลยเขียนให้
แต่ว่ามันมันได้กลับเรียกแม่มัน
ฮะ
อ่า
ได้กลับ
เออ
อ่า
ได้กลับ
สร้างเทียมันก็เข้าตัวตรงอยู่แต่ว่ามันเสี่ยงเนาะ
อื
อืม
มันเสี่ยงมันได้กลับ
ม อืม
ค่ะเราเห็นว่า เอฟ ซี เนี่ย
อ่า เห็นกันไหมพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อ เห็นไหม อ่า ทั้งหกสี่
อืม
ทั้งหนึ่งสี่
อ่า
คือจนวิ่น
คือจนวิ่ง
<laughs>
ตัวเดียวเอาตัวเดียวเพิ่นให้หนึ่งกับหนึ่งกับหกสูตรเพิ่นมาหนึ่งกับหกเพิ่นบ่แม่บอกมื้อนั้น
อ่า
แม่น
อืม
แม่นสูตร
ปกติ
อืม
บนมันมีมันมาหนึ่งกับหกมันมามานํกันแม่ว่ามันมานํกันแต่ว่ามันไปบนล่างได้อยู่แต่ว่ามันมามานํกัน
อืม อืม อืม
อ่า
ปีนี้มันมานํกันเทีเดียวแต่มันออกหนึ่งหนึ่งหกนะมันมานํกันเพราะว่า
อืม
โอ้
งวดนั้นแม่ก็เฮ็ดได้หนึ่งกับหก
หก
อืม
ค่ะ
มันเลยมานํกันแม่คิดว่ามันบ่มานํกัน
อ่าสี่หกนี่ตรงๆเลย
อืม
แต่ว่า
หกหกสี่เนาะหกสี่
หนึ่งสี่น่ะตรงๆเลยน่ะ
อ่า หนึ่งสี่
มันจับมาให้มีหนึ่งสี่มีหนึ่งศูนย์มีหกสี่มีหกศูนย์
อ่า อ่า
แต่ว่าผู้ใดมีตัววิ่งเนี่ยคือหนึ่งกับหกเนี่ย
อืม
ว่าบางหันล่างของล่างแม่น่ะมันได้สี่กับเจ็ดตัวล่างน่ะ
อืม อืม อืม
มันได้สี่กับเจ็ดแต่ว่าบัดนี้อีกศูนย์กับสอง
อืม
ค่ะ
แม่จับใส่กันมันเลยบ่เข้า
อืม
แต่ว่าอันอันสี่กับเจ็ดเนี่ยมันสิเข้า
อืม
มันมันบ่เข้าปีนี้เขาจะบ่เข้าเทีเดียว
อืม
น่ะเพิ่งหลุด
อืม
ล่าง
ไป
อันนี้คือ
แต่ว่า
อันล่าง มัน
อันนี้คือชุดเดิมเนาะไหมเนาะ
ล่าสุดเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แตกข้างบนแตกข้างล่าง
อ่า ถือว่าเขาวัดษาดิเมื่อเนี่ยที่อาจจะเข้าตลอดพรรษาดิเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้ะก็ขอขอปู่ขอหยังไว้อยู่ว่าอยากให้มันเข้านะขอเข้า
อ่า โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่กำลังคิดหา
สูตรเด็ดๆอืม
สูตร เออสูตรอันเลขสามตัวหลักร้อยน่ะกำลังหาเลขหลักร้อย
มา
แต่ว่าห้ลักสิบนี่แม่แม่มีอยู่อันอยู่นำมันใบตรวจลอตเตอรี่น่ะ
โอ อ่า
อ่า
เข้าตรงๆเลยซุมเนี่ยเฮาเบิ่ง
อ่า
หลักสิบ
เอาแม่น
เราเอามาคำนวณใส่กัน
บนพร้อม บนพร้อม
บนพร้อม
แม่นมันสิเข้าวันนี้มันก็มี มันมีสิบหกตัว แต่ว่ามันตัวตรงมันสิบหกตัว
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็สิเข้าตัวตรง
อืม
อืม
แล้วก็บนลงล่างบ่ค่อยลง
อืม อ่า อืม
ค่ะ
บางเที่ยเข้าบนล่างนี่แต่ว่าก็เป็นตัวกลับ
อ่า
อืม
เอาตะเข่าแม่เอ้ย
อืม
อืม
แต่ว่าเลขหลักมันนี่บ่ค่อยหลุดดอก
อืม
แต่ว่าจับคู่กับเขาแด้บ่เขาแด้จังซี่ล่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เข้าอยู่
อืม ครับผม อ่า
อืม
แต่ว่าก็
บ่เนี่ยล่ะอาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างอีก
อ่าเหมือนกับที่ผ่านมา
แต่ว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งแม่เบิ่งอันใบนั้นเขามาส่งแล้วแม่สิเบิ่งแล้วแม่โทร
อ่า
อืม
บอก
โอ
อ่า
เพราะว่ามันมันสิเข้าตรงอันนั้นน่ะ
้ อืม
เฮาบ่ได้กลับหมาย
อืม
เพราะว่ามัน
ถึงว่ามันเข้าแม่ก็สิเรียก
อืม
อืม
เอาแต่ในหลักแม่
อืม
ว่ามันเป็นเลขสูตรเด้พี่น้องมันต้องเป็น
หลักแม่เฮ็ดได้
อืม
คำนวณ
อืม
อืม
แม่ก็สิเรียกเอาตั้งแต่มันมันมาตรงกับหลักแม่มันบ่ล่ะ
อืม โอ้
บางหนึ่งหั่นมันก็มาตรงมันมันหกหกกับหนึ่ง
อืม
อ่าที่มันมาชนกัน
หนึ่งอืมแม่นหนึ่งมันก็มีสี่ตัวอยู่ในล็อกน่ะนะ
อ่า
อ่า
หมายถึงว่าหนึ่งมันก็มีสี่ตัวหกหกอันสี่นี่มันมันมีหาเพราะว่ามันอยู่ในหมองหันอีกตัวหนึ่งมันมีหกสี่
อ่า
อืม
แต่ว่าสี่หนึ่งนี่มันตรง
อ่า
โอ้
มันมันออกอันอีหยังก็
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่มันบ่
อืม
อ่า
ศูนย์หนึ่งสี่บ่
ศูนย์หนึ่งสี่สามมันเป็นบน อืมศูนย์หนึ่งสี่สามตัว
เออเดี๋ยวนี้เขียนสิ
ศูนย์หนึ่งสี่มันบ่
อืม อ่า
อืม
แม่ว่ามันสี่หนึ่งบ่แม่นบ่
เต้ศูนย์สี่หนึ่งคุณอ่ะ
อืม อืม
อืม
แม่นบ่มันศูนย์สี่หนึ่ง
อ่าแมนแมนออกตัวกลับครับอืม
มันนี่ไง
อืมมันเป็นตัวกลับมัน
แต่ว่าเขาห้างหมุนห้างราง
แต่ว่าเลขแม่มันได้กลับผู้เทียน่ะ
อืม
อืม
ทั้งบนทั้งล่างนะบนก็มีแปดตัวล่างก็มีแปดตัวกลับแล้วนะ
อืม
เพราะว่าเลขแม่มันบ่ค่อยเข้าตกดอก
ถ้าถ้าจับอยู่นี่มีโอกาสได้ สามตัวได้ไหม
โอ้เพิ่นมีหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
อ่า
แม่นอันนี้อันนี้อันนี้เลขอันเลขติดแม่นะ
อ่า
เลขติดนะ
อืม
อันนี้เลขติดนะ
โอ้อ่า
เลขติดอันอันนี้ก็บ่ค่อยพลาดตั้งแต่เข้าสองตัว
อืม อันใดอันสามอัน
อ่า
อันเนี้ยเลขติดนั่นนะ
หกอันห้านี่เหรอ
โอ
แม่น้ มันเลขติดทั้งเที่ยมันก็เข้าสามตัวทั้งเที่ยมันก็เข้าอันมันเข้าน้ำกันนะมันเข้าน้ำกันทั้งเที่ยก็ไปบนไปล่างแต่ว่าบ่บ่อันบ่อยู่คงที่อันเนี้ย
อืม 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 อืม
เออ
อันเลขติดเนี่ยทั้งเที่ยก็ขึ้นบนทั้งเที่ยก็ลงล่าง
อืม อืม
อืม
มีแต่ว่าคันเฮาได้ตัวนั่นคักๆมาเฮามาจับใส่หล่นนะบ่ค่อยพลาด
อืม
เลขติดนี่ก็ได้
อืม
บ่ค่อยพลาด
อืม เอาสำหรับอ่างวดวันที่สิบหก
ค่ะ
เนี่ยเห็นบ่ล่างแม่มันมีสี่กับเจ็ดแต่
อืม
โอ
ว่าสูตรนี้มั้นบ่เข้า ผู้เที่ยมันเข้ามันเข้ามาสามงวดแล้วสูตรนะแต่ว่างวดนี้แม่บ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่ามันบ่เข้าแม่เลยบ่เฮ็ดสูตร
อืมอืม อ่า
แม่ได้เฮ็ดแต่สูตรนี้สูตรนี้นี่ ได้สามกับหกนะ
ครับผม
ได้สามกับหกวันนะ
โอ
ล่าง้ได้สามกับหกอันนี้บน
ล่าง ติดสามติดหก
แม่นติดสามติดหกแต่ว่าอันแม่เฮ็ดออกมาเนี่ย
อืม
อันนี้ล่างอันนี้เลขติดเนี่ยเลขเลขติดคืองวดบางหันนะ
อ่า โอ้ ครับ
อันสี่หนึ่งเก้านะอันนี้บนนะแต่ว่า
อืม
ห้ากับศูนย์บนนะแม่เฮ็ดได้ห้ากับศูนย์สองสูตรก็ได้ห้ากับศูนย์คือกัน
โอ้ตรงกันเลย
แต่ว่าตรงกันแต่ว่าบ่มาน้ำกันเลข
อ้าว
อืม
เลขสองสูตรนะ
อืม
ให้ว่าบ่ใครมามันมันก็สิแยก
อ่า
ตัวนึงไปบนตัวนึงไปล่างได้อยู่แต่ว่าออกกัน
อื ม
น้ำกันคือจังศูนย์หางสินะ
อืม
โอกาสน้อย โอกาสสิออกน้ำกันน่ะน้อย
อืม โอ้โอเขียนเลย
แต่ว่าคันนั้นคันอันนั้นมาแล้วแม่เบิ่งนะแม่มาจัดใส่บ่หลายตัวแล้วมันนี่หลักร้อยหาอันเอาไหนมาเฮ็ดก็บ่เข้า
อืม โอ้อยากได้สามตัวเตี้ย
อยากได้สามตัวเพราะว่าเพราะว่าหลักสิบเฮามันได้อันมันได้ตรงแล้ว
ครับ
อืม
เฮาหาอันสามตัวใส่คันมันอันมาเฮ็ดเบิ่งยามมื้อคืนนี่ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาใส่หมดสุดตัวมันก็หลายตัวโพดเนาะสิบตัว
ครับ อ่า
มันก็หลายตัวโพด
อื
หมายถึงว่าเดี๋ยวชุดสามตัวมาตามอีกเทีนึง
ม อืม
บ่แม่มื้อนี้ปล่อยจับคู่ไว้ก่อน
แม่นแม่อันเบิ่งอันชุดอันเฮาแบบว่าบ่ได้กลับจังซี่นะมันเข้าตัวตรงเออ
อ่าเอาชุดเต็มเอาง่ายๆชุดเต็ม
อ้าว
มันเข้าตัวตรงนะ
ชุดเต็ม
อืม
เฮาอันมันมาแล้วเฮาก็มาเรียกใส่ในล็อกเฮาว่ามันมีตัวใดมันตรงกันบ่จังซี่นะ
ครับ
แค่กำลังหาอยู่หลักร้อยนะ
อ่าแล้ว คิดค้นหาอยู่
อืม
จะเอาสามตัวแตกแล้วเถอะ
สามตัว
คิดคิดอยากได้สามตัวแตก <laughs> ไว้คันมันเข้าสามตัวมันก็เยอะกว่ากันเนาะ
<laughs> เออ ง่าย
อืม
ซื้อมันก็งบหน่อย
งบหน่อยเนาะ
เออ
เนาะแต่ว่าสองตัวนี่เฮาก็งบหลายแต่ว่ามันก็มันก็ดีอย่างหนึ่ง
อืม อืม
หมายความว่ามันยังใดมันก็เข้าอยู่จังซี่นะมันหลายมันก็เข้าอยู่คันจกจกบ่ถูกเลยบัดนี้สิไป
อืม
อืม
จกเอา
โหรอบนี้แม่แยกบนแยกล่างให้เลยติ
บ่หันแม่ก็แยก
โอ
แต่ว่า
้
อืม
มันไปเข้าชุดบนทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
อืม
แต่ว่าอันอันชุดล่างนะมันได้สี่กับเจ็ดอยู่แต่ว่าแม่อันแม่มันมีสี่สี่สองเนาะมีสี่สองสี่เจ็ด
ก็ อืม
โอ้สี่สอง
อ่า
อันใดบุมีอันใดแม่ก็ลืม
อืม อืม
มันก็เป็นชุดบนชุดล่างแต่พัดใดแหละแต่ว่าอัน
เอาง่ายๆเอ่อตัววิ่งนี่บนนี่ศูนย์กับห้าบ่
แม่นศูนย์กับห้า
อ้าวศูนย์กับห้านะ
วิ่งนะศูนย์กับห้า
ตัวเดียวศูนย์กับห้า
บน
เพิ่นจับคู่ให้ตอนนี้ให้สี่ให้สี่คู่
อ่า
สี่ห้าหนึ่งห้าเก้า
ตัวหาศูนย์ตรงกันสองศูนย์เลย
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า
แม่นแต่ว่าหาศูนย์นี่ตรงกันสองสองสูตร
อืม
แต่ว่าบ่ค่อยมาแต่ว่าก็มีโอกาสมาอยู่แต่ว่าหันหน่อย
ไม่มาด้วยกันอย่างนี้บ่โอ
แม่น้ตรงกันสองสูตรเลยทั้งทั้งอันอันสูตรนั่นก็ศูนย์หาสูตรนี้ก็ศูนย์หา
อืม อืม
แต่ว่าทั้งมาน่ะมาแต่ว่าจักสิมาตัวใด
อ่า
จักสิมาศูนย์จักสิมาหา
อืม
อันนี้ไม่ยังสันแม่นี่
อันนี้ชุดชุดชุดเต็มแม่อันเฮ็ดนะชุดเต็ม
โอ้ตัดออกมาคัดออกมาให้สักวัน
โอ้ชุดเต็ม
อืม
ซ้ำนี่โอ้
อืม
แม่น
เอาเดี๋ยวสิมีชุดสามตัวตามมาอยู่พี่น้อง
อ่า อันนี้คือชุดต่องวด
หาก่อนอืม
ชุดต่องวด
อ่า
เพราะว่าคำนวณให้หลังอันน่ะ
อืม
ออกสี่หนึ่งกับสี่หกว่ะ
อืมแม่มีมักในใจบ่
อืม
ตอนนี้นะเจ้
อ่า
แม่อันจักสิมักบ่ได้ยังบ่ทันได้อันนั้น
โอ้เอาให้
แต่ว่าคันให้
เอาชุดเต็มไปสักวัน
อืมแต่ว่าคันเว้าเพิ่นให้แม่เรียกแต่ว่าแม่มักบ่ถูกจักเที่ย
อ่า อ่าถ้า
เออ
คัน
ตัวมักบ่ถือรถ
บ่หาหนึ่ง
โอ
<laughs> โอ้
แม่มัก้หาหนึ่ง
โอ้หาหนึ่งวะเตี้ย
อืม
อืมแม่มักหาหนึ่ง
อ่าเพราะว่าหาศูนย์แม่ว่าบ่บ่บ่ค่อยมานํกัน
แม่น
อืม
แต่ว่าศูนย์
ศูนย์กับหานี่มันมานำกัน
อ่า แต่มันตรงกัน
อืม
ล่างนะแม่มักหาสามแต่ว่ามักบ่ถือกดอกจก
อืม
อ่าอ่า
บ่ถือกจักเที่ยแม่
บ่ถือกับมีในหลายคู่นี่แหละพี่น้องบ่หลายเด้อล่ะ
จกบ่ถือกจักเที่ยว่าเพิ่นจกแต่ว่าคันซื้อเต็มมีโอกาสอยู่คันซื้อ
แต่ถ้ามึง
อ่า
หมดชุดน่ะมีโอกาสอยู่แต่ว่าให้แม่จกแม่มักมันบ่ถือกจักเที่ย
โอ้ <laughs>
คันมักบ่มักก็ซื้อโลดว่าซั่นได้อยู่
เออ
โอ้ย
ถือรถเตี้ย
แต่ว่า ถือกโลดแต่ว่าแม่อันเป็นคนคันบ่มักแม่บ่ซื้อบัด
เออเออเนาะเฮาก็ ต้องเอางบจักหน่อยเนาะ
อืม แม่นเฮาก็ประหยัดเงินเนาะเฮาก็ประหยัดเงินแต่ว่าบัดนี้ขนาดนั้นมามันสิรู้จักตัวตรงโลด
เออ อ่า อืม อ
โอ้
สองสามมื้อนี่ล่ะเขาเขาจะมาให้ใบตรวจ
ืม
อืม
ลอตเตอรี่นะ
อืม
อืม
ใบตรวจลอตเตอรี่มันสิเขาจะมาให้
เอาแม่ยกชุดชุดเต็มขึ้นมากันอันนี้เดี๋ยวจะเอาเห็นนะคะอันนี้
อืม อืม
ถ้าว่าแอดจะเอาให้มีตัวคัดเนาะอันนี้คือชุดเต็มทั้งเบิดเพิ่นก็คัดเอาให้ขึ้นมามาด้านบน
อืม
นะ
จุดเต็ม
ชุดเต็มพี่น้องแคปภาพไว้
ก็ เนาะพิจารณาเอาพี่น้อง
อืม อันนี้ชุดเต็มบานนี้แม่เอาลงมาแม่เอาลงมา
แต่ว่าก็อย่าว่าหลาย อืม
เอาบานนี้นี่
นี่ชุดคัดให้พิเศษแล้ว
เพิ่นว่าหายชุดคัดมาเพราะว่าเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นชุดเต็ม
อ่า
เขียนเลขติดให้เพิ่นมา
<laughs> ติดตัวได้ล่ะแม่
อันเด้เนี่ย
ใส่ล่ะ
เลขติด
โอ้เลขติดเหมือนอันนั้นเหรอเอาเลข
โอ้
อืมเลขติด
ติด เลขติดก่อนพี่น้องมีสี่
อืม
อันนี้ก็จะใส่เลขสามตัว มีสี
บ่ใครพลาดเลย่เลขติดเนี่ยแต่ว่าทางเทียมันก็มานำกันเนี่ยชุดแปดเก้ามานำกัน
มีหนึ่งมีเก้า
อืม
ชุดเด่นได้แปดเก้า
เอายกไปนี่
ผู้ใดมีตัว
นี่ชุดต่องวดของแม่เพชรนะคะ
อืม
ผู้ใดมีตัวเด็ดๆเอามาให้จับใส่นั่นได้
โอ้โอ้
อืม เนาะเห็นว่า
อืม
เอาไว้แล้ว อืม
อืม อืม
เห็นไหม เอฟซี
อืม
จับวันนอกวันนี้สัญญาณฝนตกลิ้นปล่อยๆชุดเต็มนะคะ
อืม
อันขีดเส้นใต้คือ ย่ำไปซะก่อนอ่าเดี๋ยวกลางๆสิมาย่ำให้อีกแล้วมาหาเฮง
อื ม อืม
เดี๋ยวจอง
ให้คุณแม่ได้
อ่า
อ่าตัวเด็ดมาก่อนมาจับใส่
ค่ะอันนี้คือ
แม่น่าสิได้เรียกถือกนะเราสิได้เรียกถือกเพราะว่าอันนั้นมันเข้าตรงแม่
อืม อืม
สิเข้าตรงโลด
ลักตรงบ่แม่
อืม
แม่น
สมมุติคือคล้ายๆกันกับนี่บ่ยังก่อน
แม่น
อืม
สมมุติของแม่มันเป็นหนึ่งหาหาหนึ่งมันบ่ของเขาอาจสิมาหนึ่งหาจังซี่นะ
อ่า
ของเขามาของเขามันสิตรง
อืมอ
บัดืนี้เขามามันมีสิบหกตัวแต่ว่าแม่สิมาเรียกเอาในในล็อก
ม อ่าอ่าแม่จะมาจับใส่
อืม
เออสิมาจับใส่สูตรของแม่
สูตรของแม่
โอ้
เราจะต้องคัดสรรเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละเนาะสูตรเด็ดๆอ่า
ถ้าลางเที่ยโชคดี หาเลขสามตัวได้แต่ว่าหา คิดหาคิดอันนั้นเอาอันใดมาเฮ็ดก็บ่เข้า
อ่า โอ
อืม
เลขสามตัวเข้าย่างเข้าก็
้
อ่ารอชุดสามตัวด้วยนะ
สองงวดสามงวด
เอาส่วนมันลำด้วย
ชุดสามตัว
ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับผม
คันบ่อัน
อ่า
คัน ถ้าว่าคันสมมุติว่าเราได้มาสี่ตัวแม่นบ่
อ่า
อ่า
สี่คู่จั่งซี้เราจับใส่หมดซุตัวจั่งซี้ก็มี
อ่า อ่า
อ๋อ
โอกาสได้ได้ซื้อน้อยกว่าเลขสองตัวอยู่
อืม
คันเราอัน
อืม
อันนั้นนะ
เอาแคปภาพพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
อ่า ครับผมเอาหันมาให้ได้ไหมแม่เออ
มาเฮงกันเลยแม่
อืมเอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า คัดแยกให้แล้วบนซีล่างซี
ค่ะ
เนาะตัวที่แม่ชอบมักไม่ออก
เออรู้ว่าจะเอาเงิน
<laughs> แต่ว่าคัดกัดแขวซื้อถือรถเพราะว่าคัดกัดแถวซื้อถือรถเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่หลายพี่น้องบ่หลาย
<laughs> ไต่ไว้แล้ว ค่ะ
อ่า เอาแตะรอสามตัวงวดนี้
ค่ะ
อ่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าอ่าประเดิมเขาพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ